โยโยโยบ่ายสองตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 1:45ฟุตบอลคาราบาวครับอังกฤษรอบแรกนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทีมจากลีกวันจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้จากเดอะแชมเปี้ยนชิพฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นี่ออกสตาร์ทในลีกมา 2 นัดชนะรวดนะครับเกมล่าสุดบุกชนะเรดดิ้งมา 2-0 ครับลีแกรนกุนซือก็มีโจโลกับแจ็ควอชเมาส์คุมเกมรับตรงกลางมีรูเบนลุกเคนแฮร์บี้เคนนะครับแล้วก็แนวรุกนำโดยโจเทเลอร์เบนจามินวิเลสกองหน้าเป็นอัลฟี่เมย์ครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ออกสตาร์ทนัดแรกในลีกนะครับเมื่อคืนวันอาทิตย์ครับเปิดบ้านเบียดชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มา 2-1 นะครับมาตีซิปูเอนเตสกุนซือคนใหม่ก็จริงๆมันต้องเดาใจการจัดทัพนะครับพอเป็นบอลถ้วยเนี่ยแต่ว่าการหลักก็พวกยานิกเวสเตอร์การ์ดตรงกลางมีแฮร์รี่วิงโอลิเวอร์สคิปนะครับ4แนวรุกเนี่ยโอ้โหยกมาจากพรีเมียร์ลีกครับบิลาเอลคานูตมาวิดีดีฟาตาวูจอแดนอายิวแต่มองว่าพอเป็นเกมบอลถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสของแพทสันดาก้าในแดนหน้านะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนในเดอะแชมเปี้ยนชิพตอนนั้นเลสเตอร์เอาชนะไปกลับในบ้าน 4-1 เกมเยือนบุกชนะ 1-0 นะครับก่อนเกมเขาก็ยังมองเลสเตอร์บุกมาเป็นต่อครับน่าสนใจครับคือพอมันเป็นบอลรายการนี้มีโอกาสที่จะ rotation แต่พี่ใหญ่ก็ยังมองว่าตัวเลสเตอร์ดีกว่าเยอะนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์เล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าขุมกำลังดูเป็นรองครับวัดใจจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับมีโอกาสจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อย1ประตูใน 90 นาทีเข้ารอบให้เชียร์เลสเตอร์ซิตี้เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย